ทุกคนคะชั้นหนึ่งเป็นน้ำอัดลมนะคะ
ระวังโบโลน่าดีกว่า safe zone
ชั้นละชั้นสองนะคะ
ว้าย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 
แต่ในเชลว่าไม่ได้
น้ำอัดลมนี่เอาแบบเย็นหมดเลยเหรอคะ ถ้าลูกค้าอยากกินแบบไม่เย็นอุ้ยหนู
เอาแบบไม่เย็นเลยก็ได้ ก็แค่เอาไปตากแดด
ตกใจหนูคุณดูเพื่อนคุณดิ
เอาไปต่างแดน น่ากลัว
เชฟหนู
หนูแค่อยากทำงาน หนูไม่อยากเป็นขโมยต่อไปแล้ว
ของฝรั่งกล่องสวยใช่อยากให้ชีวิตจริงมีสีแบบนี้
หมากฝรั่งเรารู้สึกว่ามันเหมือนกล่องแบบกล่องการ์ดจอ
อ่ากล่องเมาส์เลเซอร์
ถ้าไม่บอกว่าเป็น หมากฝรั่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เหมือนพวก gaming gear ค่ะ
แต่ถ้าไปวางอยู่เคาน์เตอร์มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ
อ่ะใช่
อืมโอเคค่ะอุตส่าห์ไม่พูด
อ่า แต่กล่องมันยาวไป
<laughs>
กล่องถุงเอามาวางไว้หลังเคาน์เตอร์เลยก็ได้นะ
เอานี่มันคือกล่องถุงเหรอ
ใช่ที่มันเขียนว่ากระเป๋าอะ
เอาเก็บไปก่อน โอเค
ใช่ๆถุงใส่ของ
งั้นยังไม่ต้องเปิดเอากลับไปเก็บโอเค
ทำไมต้องถือได้แค่อย่างละชิ้นเหนื่อยนะ
เนาะ จะยกไปแค่
กระเป๋าใส่
อ๋อโทษโทษ
ตะกร้า
วาง
เชีย ช็อกโกแลตเต็มแล้วหมอ
นอกสร้างคำ
ฉันวางเต็ม
ช็อกโกแลตวางไว้ชั้นล่างสวยงามนะคะคุณอ้อ
ฮะเปิดร้าน คำขอ
โอเค
เปิดร้านแล้วเหรอ
เปิดร้าน
อนุมัติ
เรารีบอยากเริ่มงานแล้ว
โอเค เปิดแล้วร้านเปิดแล้ว ดูสิเอามาต้อนรับกันหมดเลย
ลูกค้าเชิญค่ะ
เฮ้ย
มาแล้วอ้าว
รถคันนั้นขับเร็วเร็วจังไม่มีท่าทีว่าจะจอดเลย
เมื่อกี้รถชนตาเชนตาย
ที่เสียงอะไรระเบิด
อ้าว
ใช่เราเห็นอยู่
จริงปะเนี่ยเราไม่ทันได้เห็น
รถชนไก่ระเบิดเลย
เอ้า
ใช่เราเห็นอะไรระเบิด
เอ้ย
ไก่ระเบิดนั่น
นั่นดิ
จริงด้วยคุณเชนขอร้องเหอะเดี๋ยวมีอุบัติเหตุหน้าร้านคุณเขาจะมากันไหมหรือว่าไทยมุงโอ้
ไง
อุ้ย
โอ้โฮโอ้โฮ
หุ้ย
ก็ชิน
เอาแวะร้านสะดวกซื้อไหมคะมีผ้าพันแผลคุณลูกค้ามีผ้าพันแผลข้างในมีน้ำ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าคะรับน้ำทานไหมคะโอ๊ย
เออน้ำสดชื่นสดชื่นน้ำมัน
รถ รถซุปเปอร์เซย่า
เฮ้ยเอา
คุณลูกค้าเดี๋ยวเราช่วยงัดรถ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณอ้องัดหลอกเดี๋ยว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 
อึ๊บ อึ๊บเฮ้ย เฮ้ยนี่คุณสามี
เฮ้ยเฮ้ยเรา
สามี สามีอึ๊บ
เรา
อึ๊บ
ช่วยก่อนเฮ้ย
อึ๊บออกมาเร็ว
คุณเชน
ดันนี่ดันฝั่ง
ออกมาเร็ว
โอเคเราออกได้แล้วเราออกได้แล้วเราออกได้แล้ว
นี้ดันฝั่งนี้ดันฝั่งนี้
โอ๊ยเหนื่อยใจ นี่ลูกค้ามาแล้วเนี่ย
คุณเชนเอ้ยลูกค้ามาแล้ว
ตาเชน ตาเชน
คุณเชน
สามี
ฟิวเอาเดินเข้า
เก็บค่า
ร้าน
เซเว่นนะ
แอร์
นี้ไก่ก็ทำงานได้นะไม่ใช่เล่น
เฮ้ยช็อกโกแลตจะหมดเหรอ
ใช้แรงงานสัตว์เปล่าคะ
ใช้แรงงานสัตว์จริง
อ้าวๆๆลูกค้ามาแล้วก็มัวแต่คุยโทษค่ะ
ขอร้อง
อ๋อโอเคเลยเราก็ต้อง
เรา
อุ๊ย
ขาย
อะเราไม่มีเงินกัน
ตัวอะไรอ่ะ
พึ่งเหรอ
พึ่ง
ฮะ คุณเชนญาติคุณหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว
ร้านนี้เอาสัตว์เข้าได้นะมีกิ้งก่าด้วยบนหัว
พนักงานยังเป็นสัตว์เลยคุณ
เอาใช้มาเตรียมคิดเงิน
คุณอ้อเขารอจ่ายตังค์แล้ว
ขอโทษขอโทษ
โตพี่
เนี่ยแคชเชียร์มันเหนื่อยเห็นปะล่ะเดี๋ยวผัดเวรกันเดี๋ยวผัดเวรกัน หูยของขายดีมากหมากฝรั่งขายดีมากทุกคนหมากฝรั่งหมดนะแล้วก็น้ำอัดลมเกลี้ยงเลยค่ะน้ำอัดลม
โอเค หมากฝรั่งหมดสั่งมาหมากฝรั่งหนึ่งอันนี่คือกี่อันน่ะ
มันจะมีบวก18อ่ะคุณดีมเห็นปะหนึ่งกล่องคือ14
อ๋อ
14 อัน
ผมเหลือจะเชื่อ
ตอนนี้กระป๋องหมดแล้วลูกค้าเริ่มเยอะแล้วมีไก่ด้วยน่าจะเป็นลูกเจี๊ยบอาจจะเป็นญาติกับคุณเชน
อ่ะอ่ะเราออเดอร์ไปแล้ว ทุกคน
หุยตู้แช่ของหมดแล้วโอ๊ยพี่พี่ขายพี่พี่คะตู้แช่ของหมดแล้วนะคะ
การโหวต ผ่านแล้ว เออสั่งอยู่ค่ะปิดร้านก่อนเลยค่ะ
หมด หมดก็ปิดร้านไหมคะอย่าเพิ่งเปิดค่ะ
โอ้รถมาแล้วของมาแล้วของ
นี่ไงเดลี่
แล้วเราก็เอารถไปใช่ปะคุณดีมรถไปดึงลงใช่ปะ
มาแล้ว
วิทวิวหนุ่ม
เอารถไปดึงลงเหรอใช่เหรอ
คุณต่อมันหยิบจากข้างนอกได้ด้วยนะเนี่ยเราหยิบมาแล้ว
ขึ้นมาดิ
<laughs> แปลกๆวะ อ๋อ
โอ๊ยอยากดูบ้าง
คุณดีมเรารู้แล้ว
เอ้ยไอพี่ชอออกมาได้โอเคเออมันเอารถไปดึงมันได้เป็น10กล่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวรีออกก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวคุณเชียนจัดการเดี๋ยวเราจัดการเราเป็นแคชเชียร์เองตอนนี้สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอเค
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เราเป็นแคชเชียร์เลยเราเป็นแคชเชียร์เองตอนนี้น้ำอารมณ์หนึ่งกระป๋องนะคะ มีรายการแค่นี้นะคะคุณลูกค้าค่ะ
อ่ะได้แล้วนี่
ทั้งหมด
หายไปไหนแล้วอะ
นี่ไงหยิบ
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยกระเป๋าไม่ใช่มันเป็น
เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะขอบคุณที่จ่ายน้องแคชเชียร์คนนี้ขยัน
เดี๋ยวรอบหน้าลองใหม่
ความสะอาด
เวอร์
เราต้องแบ่ง
ยังไงคะ
หยิบ
อาจจะเพราะมันไม่สกปรกไหมคะ
ไป
อ้าวเราหยิบอะไรมาวะเฮ้ยอยากดูไอติมอ่ะ
ไปใส่ ไปดูดิคะ
อู้ สุดยอด สวยงามมาก
มันถือกล่องไว้หน้าร้านเลยคุณอ้อ
อุ้ยของดีอยากกินเลยไอติมแบบเนี้ยเป็นทุกอย่างให้คุณ
ใช่ค่ะ คุณสั่งเป็นไหมน่าจะเช่น
โอ้ย
แล้วอุ้ยน้ำองุ่นเต็มเลยนี่หว่าเราต้องไปเอาน้ำองุ่นไปวางข้างนอก
เดี๋ยวเราสั่งเอง เอานี่ไงคุณสั่งแล้วเหรอ
เอออย่างนี้ถ้าเอากล่องมาไว้ข้างนอกก็ง่ายกว่าดิเขาสั่งอะไรมาอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โห น้ำอัดลมมะนาว
อ๋อ
น้ำมันลม
โอเคโอเคอุ้ยของเยอะมากรอบนี้เราจะรวยกันแล้วไหม มาแล้วอุ้ยมีแมวด้วย
โอ้โห พี่ไปเปิดคอนเสิร์ตเหรอ
อาจจะมาแบบเป็นขบวนรถแห่หรือเปล่า
โอ้โห
มาด้วยกันสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะลูกค้าทุกท่านไก่ประจำที่แล้วอ่ะตอนเนี้ย อ้าวเขาไม่คิดอันนั้นนะคุณอ้อเขาจะไปคิดตรงนู้นนะ
เหนื่อยจะเชื่อ
ไปแล้วคนหนึ่ง
นี่ผู้ชายในเครื่องแบบ ของคุณอ่ะดูดิ
อุ้ยคุณเลี้ยว
น้องนามิ
อะไรวิจอ
น้องนามิ
ว่าไงคะ
ไปเอากล่องโบโลน่ามาเติมเอ้าใครหยิบกล่อง
ขอโทษขอโทษ
อะไรวะเมื่อกี้
กดผิด ผมกดผิดพี่
ลูกค้าไม่มีเลยอ่ะ หิวเลยเล่นแล้วอยากเข้าไปเซเว่นเลยอ่ะ ทำไมลูกค้าไม่อุ้ยลูกค้ามาแล้ว
อุ้ยเขา ดู คุณอุ้ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
คุณ อุ้ยลูกค้าเต็มเลย
คุณนามิดูคุณดีมดิเขาเป็นผู้ชายในเครื่องแบบเขาคุยนานเวอร์
ทำไมคุยนานจังอ่ะ คุยนาน
เขาซื้อเยอะจ้า
โอ้อ๋
อ๋อคุณเทียนเอามา
49บาท
อ
ดูเขาทำโอ้โห
เป็นผู้หญิงนะวิเดียว
น้ำอัดลมหนึ่งอันนะคะหนึ่งกระป๋อง น้ำอัดลมอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ แค่สองกระป๋องเหรอคะ
เราซื้อช็อกโกแลตมาเยอะมากไปขายต่อปะเนี่ย เก็งกำไรชัวร์
เชิญท่านต่อไปค่ะ อุ้ยไอติมหนึ่งกระปุกเหรอคะ
คุณนามิลูกค้ารอของคุณเต็มเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ มันยังไม่มาเลย
คุณไล่เข้ามาทางนี้ก็ได้นะ
อ้าวอันเดียวอ๋ออันเดียวเราลืมดูนี่อ่ะ <laughs> ว่าแล้วช้าๆล่าง
มันจะมีบอกอยู่นะว่าขายอันได้เท่าไหร่
ดีมเหนื่อย อยากเปลี่ยนเวรปะ เนี่ยเงินเริ่มมา
หน้าที่ผู้จัดการร้านนะต้องดูว่าแบบซื้ออะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
หน้าที่ของน้องหนู
ต้องมานั่งบวกเลขใช่ปะ ว่ามันจะได้กำไรเท่าไหร่
ใช่ เอาแต่กำไรสูงสูงมาอันไหนไม่สูงไม่ต้องไปขายขายอย่างเดียวพอ
เออเราค่ะ
มันจะได้61
อุ้ยฉลามคุณเชนบอกว่าอะไรช่วยผมหน่อยได้ค่ะคุณเชน
ได้ครึ่งหนึ่งอะได้สามประมาณ30
พี่เจนเขาทำอะไร
วางหมักฝรั่ง
อืม
อันนี้มันมีแค่สามชั้นใช่ไหมอ๋อมีสี่เหรอ
มี pretzel มันซื้อชั้นเพิ่มได้นะแต่ว่าตังค์เรายังไม่มี
มีแค่ หนึ่งสองสามสี่มีห้าชั้นค่ะ
อ้าวเยอะแฮะเรามองไม่เห็นนะมันดูแบบดำๆไปหมดเลยอะ
ไอติมกำไร30กว่า
อยู่ๆพวกคุณก็มาเก็งกำไรกันเฉยเลย
ต่อกล่อง ต่อแพ็ค
จริงจังเวอร์
เมื่อกี้เจอติดลบไป
เรามีค่าเช่าร้านอีก15 เหรียญนะ
อ๋อต้องมีค่าเช่าร้าน
โอ้โห แล้ว
ต่อวันเห
ด้วย
ค่าแล้วเงินเดือนล่ะคะ
รอ
ใช่เงินเดือนไม่น่ามีอะแล้วเราต้องกินของใน
มีเงินเดือนพนักงาน
พนักงานฟรี
ร้านกัน
อา
เราทำงานด้วยใจ
ไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย
ค่ะอยู่
นี่เราทำงานมาครบ24 ชั่วโมงแล้วนะ
เราอยู่กันแบบครอบครัวไงเนี่ยโอ้โหคุณทีมก็คือ
ถ้า
คิดเงินมา24 ชั่วโมงแล้ว
ใช่เลือกคนคนบ้างเดี๋ยวน้องก้น
นอนก้นเขาร้อง
น้ำมะนาวกระป๋องกำไร 3 บาท
พี่มาคิดเงินไหมหนูไปเติมของ
เฮ้ยคุณวิชโช เอาอะไรมาตอนนี้ลูกค้าว่าง
คุณดู
<laughs> มึง
ว้าว
ว้า
ที่คุณอ้อมึงไม่ เห็นบ่นอย่างนี้
pepper stick ไปวางนี่ดีกว่า
ไอ้เชียนี่แม่ง
เออวางนี่วางนี่วางนี่
<laughs>
ไอ้เปรต
วางนี่
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
Pretzel stick
อุ๊ยลูกค้าคนนี้
เออ
อ๋อขนม
น่ากลัวมาก
ไหนคุณอ้อ
ไหน
เลยนะ
อุ้ย
คุณอย่า
อุ้ย
ดูด
ไม่รับไม่รับแจ้งตำรวจโจรแน่
ิ
ไม่ได้อย่าตัดสิน
คนอย่างนี้ แย่ปะ ผมอยากอยู่กับเขานานๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมคุณผู้หญิงคนนี้เขาดูโมโหอ๋อมันเป็นไอ้นี่ของเขาอ่ะ <coughs> เอ้าเราคุยกับเขาได้ด้วยอ่ะแต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
หือ
เอ้ยถูหมดถูหมด
กล่องถุงอยู่ข้างหลังกล่องถุงอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไปเอาให้
ถูหมดไม่ได้นะ นี่นี่ตรงนี้มีครับพี่
อันนั้นมันของผมไงพี่ประเด็นน่ะ
เอา
เฮ้ยเราเผลอคุยกับลูกค้า
เอาคือเอามาแทน เอามาแทนตัวเอง
ผมเก็บไว้ใช้ของผม
โอเค
ล้มเหลวแย่แล้ว
อ้าว
ขอโทษเราไปคุยกับลูกค้าไม่ดียังไงก็ไม่รู้เขาไปเลยเราเจรจาไม่ผ่านน่ะ
ทำอะไร รอของ
เฮ้ยสาวคนเนี่ยคุณอ้อคุณลองมาคุยดินู่นน่ะน่ะเขามีสัญลักษณ์ไอ้นั่นขึ้นน่ะเนี่
ไงคะ
โอเคคุณมาเติมถุงให้หน่อยได้ปะ
ยนะเห็นไหม เฮ้ยคุณเชนเอาแล้วคุณเชนชาร์จแล้วเดี๋ยวเราแคชเชียร์ให้ มัน
F
นี่ไง
เป็นการต่อรองเหรอเป็นลูกค้าที่มีปัญหาคุณจัดการด้วยนะ
แล้วก็ G ที่ถุง
เติมแล้ว
คุณจัดการลูกค้ามีปัญหากันได้เหรอเฮ้ยคุณเชนจัดการเหรอเขายังซื้อต่อเขาไม่ออกไปเหมือนคนเมื่อกี้
<chuckles> แม่ไก่ใจดีแม่ไก่ทำได้ อยากได้ขนมเพิ่มจังเลยค่ะขนมหมดแล้วเนี่ย
จะ
น้ำเต็มไปหมด
เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นอะไรเมื่อกี้ไม่กวาดลอยได้เหรอใครถือไม้กวาดมา
เราเองเราเอง
โอเค
โอ้โฮโอ้โฮสูงจัง
อุ้ย ลูกค้าเต็มเลย คุณอ้อดูข้างนอกดิคุณเคยเห็นตุ๊กตาเรียกฝนของญี่ปุ่นปะตุ๊กตาไล่ฝนไม่ใช่เรียก
อ๋อ อาๆๆๆ
ไล่ฝน
คุณดูข้างหน้านะเราทำไว้ ไม้กวาดเรียกลูกค้า
อ๋อมันเป็นที่ทำงานเราไงคุณนึกออกปะ ตื่นตื่นดื้อดื้อตื้อตื้อ
<laughs> คุณทำอะไร คุณรูดไม้กวาดเหรอ
โหลดเลย
โอ้โฮแล้วเขาก็ทิ้งลูกค้าไว้อย่างเงี้ย
เอาเออจริงเอาอีกแล้ว
ไม่รู้สึก
เออไปเต้นเรื่องลูกค้าก่อน
ความคิดเห็นของลูกค้า
คุณนามิ
ลูกค้า
เฮ้ยคุณโอ เต้นเหรอเฮ้ยเรียก
Bad service
เต้นเต้น
ลูกค้าเอาเรื่องเฮ้ยไม่ธรรมดา
โอ้โห เฮ้ยสเต็ปอะ
งานมันว่างไงงานมันว่าง
ลูกค้าบอกร้านเราเล็กอะแล้วก็ bad service
อ้าว
ไม่มีใครคิดเงิน
เนี่ย
อ้าว
เลย
อ้าว bad service แคชเชียร์
กลัว เบสเซอร์วิสกับ
คุณอามิคุณทำอะไร
แน่นอน
คุณนามิ
ลูกค้า
คุณนามิแน่ไล่ลูกค้าไปทีนึงอ่ะ
แคชเชียร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา
คุณไปคุยยังไงให้ลูกค้าหนีอ่ะ
มือเปล่าตาย
ลูกค้ามันเรื่องมาก
มือเปล่าตายคืออะไรวะ
เขาบอกชื่อหรือเปล่าคะว่าเขา
อะ
complain ใครมา